หืม เจอกันอีกแล้วเหรอ เหมือนเพิ่งลงคลิปไปตะกี้นี้ เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ช่วงณเวลานี้นะครับ รู้สึกว่ามันกระปี้กระเป๋ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็อยากจะหาเกมแปลกๆใหม่ๆมาเล่นนะครับ นี่ก็คือเกม Five Nights at Freddy's Security Breach ใน Roblox นะครับ ผมไม่มีตังค์ไปซื้อเกมจริงๆนะครับ ก็อยากจะมาลองดูว่า เอ้ย เกมไอ้ Five Nights Security Breach เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่า beta อยู่นะ จะลองเล่นดูนะครับ กด play อ่า แล้วไงต่อ คือมันเป็นเกม Five Nights Security Breach จริงๆ ใช่ไหม คือเล่นได้ถูกปะ โอเคครับ ก็มาถึงปุ๊บ เอาเป็นหน้าของ เฟดดี้ นะครับ ที่มีพลังงานเหลือสองขีด อ่า โอ้ มีซับให้ด้วย อ่า ผมก็อ่านไม่ออกอยู่ดีนะครับ ผมเป็นคนที่ภาษาอังกฤษห่วยแตกมาก อ่า อ่า ก็แปลไป แปลไป อ่า โอเค พูดไปเรื่อยๆครับ อ่า ก็มีโปสเตอร์ด้านขวาด้วยนะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาวางไว้ อ่า โอเค โอเค คือตอนนี้เหมือนประมาณว่าเราไปอยู่ในท้องเขาหรือเปล่า ก็เรียกว่าอะไรนะ ไปอยู่ข้างในตัว ตัวของเฟรดดี้ แล้วก็ออกมาประมาณนี้ป่ะ อ่า นะครับ ก็เราเดินได้หรือยัง ยังเดินไม่ได้นะครับ ก็คือปล่อยมันพูดไปใช่ไหม คือให้ทำอะไรอ่ะ มันขยับไม่ได้นะ เอามีตัวหนังสือมันซ้อนกันด้วย ยังไงเนี่ย งง มันซับซ้อนกันไปหมดแล้ว อ้าว โอเค เดินได้ เดินได้ โห ลื่นมากเลย ตกใจหมด คือเราต้องทำอะไรเนี่ย หันไป โอ้โห โคตรเหมือนน่ะ ผมนึกว่าเกมจริง แต่เกมจริงผมก็ยังไม่เคยเล่น ไม่เห็นมียามอะไรสักอย่างเดินตรงนี้ ปะปะปะ เราออกไปได้ใช่ไหม เอาออกไปไม่ได้อ่ะ เฟรดดี้ทำไมเราออกไปไม่ได้ ให้กดนี่เหรอ กดค้างด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อย มันคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ แล้วยังไงต่อ ออกไปได้ยัง ออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้แล้วยังไงอ่ะ นี่ปะวะ ไม่ใช่ คือเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ มีตุ๊กตาหนึ่งตัว ให้ไปที่หุ่นเฟรดดี้หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ ให้ทำอะไร อ๋อ กดตรงนี้เปล่า อ่า เมสเซจนะครับ อ้าว ยังงงๆอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องเลื่อนอันนี้ก่อน โอเค Message Mission อ่า โอเค ก็กดออกมา แล้วก็ออกไปได้ยัง ออกไปไม่ได้ ต้องทำอะไรอ่ะ กระโดดได้ กระโดดขึ้นโต๊ะ ไม่ได้ มันทะลุออกมาเลย เครียด งงแต่ยังไม่ทันเริ่มเล่น อ่า ช่วยให้เฟรดดี้ออกจากห้อง ยังไงล่ะ มันทำอะไรกับเฟรดดี้ได้ไหม คือตอนนี้ยังงงอยู่นะครับ มันติดอะ กระโดด กระโดดทะลุเข้าไปเหรอ เขาบอกว่ามันยังเบต้าอยู่นะ อันนี้ อ๋อ กดอันนี้ค้างแล้วมันเปิด กดค้าง อ๋อ โอเคครับ เริ่มเป็นละ โอ้ ผมติดอยู่ตรงนั้นตั้งนาน แล้วก็เซฟ อ่า มันเซฟได้ด้วยนะ เอาเซฟสิ ไม่เห็นเซฟให้เลย ไม่เซฟให้เหรอ เชื่อคือผมเซฟไปแล้วนะ มันเซฟให้ไม่ได้อะ แล้วก็เข้ามาในท่อนะครับ โห อะไรวะเนี่ย ต้องไปทางไหนอะ ทางขวานี่ปะ ทางขวานี่ไปไหน เช็ดเป็ด Rockstar Foxy เหรอ โอ้ เหมือนมาก เดี๋ยวเราคานไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะ ทำไมเสียงเกมไม่มีอะไรสักอย่างเลยอ่ะ ผมปิดเสียงไว้เหรอ แป๊บนึงนะทุกคน เสียงมันเป็นมีปัญหาอะไรเปล่า นี่มันเสียงเรียกเข้าไม่ใช่ เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีเสียงเกมนะ ช่างมัน เออ มีชิกะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ยืนอยู่ แล้วเราก็เดินออกมา เดินออกมาแล้วยังไงต่อ โอ้ชิกะหวัดดี หวัดดี แล้วก็ตู้นี้ไม่มีอะไรเลย อ่า แล้วเราวิ่งได้ไหม ไม่ ไม่มีปุ่มวิ่งนะครับ มีแต่ลากไป เดินได้อย่างเดียวเหรอ นี่ไง Rockstar Foxy นะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะครับ ยังเล่นไม่เป็นยังเออๆอยู่เลย อ้าว เฟรดดี้อยู่นี่นี่ แล้วยังไง อ๋อ เราออกมาจากตู้กระจกแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ปะ มั่วมากเลยนะ อ่า กด อ่า ไม่มีบัตรเหรอ หรือยังไง photo มันบอกว่าต้องใช้ ต้องใช้ photo pass นะครับ เท่ากับว่าผมต้องไปเดินหาใช่ไหม ยังไงอะ อะไรเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ห้องเนี้ยเหรอ ห้องนี้เข้าไม่ได้ นี่คืออะไรเนี่ย เอาอะไรไม่ได้สักอย่าง โอ้ นี่คือแบบผมต้องหาแบบหาจริงอะเนี่ย เออ โอ้ ตกใจหมด ฟ็อกซี่ มันเป็นหุ่นอันนี้ธรรมดา อะไรเนี่ย มีแต่ป้ายไปหมดเลย อันนี้ของไอตัวจระเข้ปะ น่าจะใช่นะครับ โอเค คือแล้วเราเข้าไม่ได้อะ เราต้องหาของอะ ผมหาของยังไงไม่รู้ หาไม่เป็น คือผมต้องไปดูเกมจริงๆมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเล่นหรือเปล่า คือเล่นอย่างนี้มันงงอะ ต้องทำอะไรวะเนี่ย วนมาที่ตู้ชิกะเหมือนเดิม ไม่ไปไม่ถึงไหนกันแล้วครับ เอ่อ ห้อง เอ่อ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันตันแล้ว มันตันแล้วมันต้องมีวิธีเข้าประตูนั้นแน่เลย แต่ผมแค่ทำไม่เป็น ข้างหลังนี่อะไรก่อน ข้างหลังนี่คืออะไรก่อน เดี๋ยว เอ่อ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงประตูเนี้ย เชื่อผมไหม ไม่ได้ มันเข้า มันไม่ให้เข้าอ่ะ หรือว่าเบต้ามีแค่นี้ คือจะบอกว่าเบต้ามีเท่านี้ใช่ไหม มันไปต่อไม่ได้แล้วเปล่า เดี๋ยวนะ หรือว่ามีอะไรตรงนี้อีก Help Freddy Room มันก็ยังบอกอย่างเงี้ย ให้ใช้ อะไรอ่ะ Photo Pass มันเหมือนเป็นการ์ดอะไรสักอย่าง เอามาจากไหนอ่ะ เอาจากไหนไม่รู้ เดินหาเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย มันมันเข้ามาได้ด้วย โอ้ ไม่บอก โอเค อย่างนี้น่าจะพอแบบ พอรู้ว่าต้องทำอะไร คือโดนหาทั่วเนี้ยทุกคน หาไอตัวอะไรนะ Photo Pass อะไรสักอย่าง โอ้ นี่เปล่า นี่คืออะไรกล่อง กล่องอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนนะครับ อ๋อ มันต้องเปิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ ใช้เวลาในการเปิด อ๋อ ได้อะไร นี่ไง ได้แล้ว แต่ผมขอสำรวจอะไรตรงนี้ก่อน เราได้ Photo Pass มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาเฟดดี้นะ คือผมเล่นไม่เป็นไง ก็จะงงๆหน่อย ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง วิ่งก็ไม่ได้ด้วย มันเป็นใน Roblox นะครับ หรือว่าวิ่งได้แล้วผมไม่รู้ ไม่มีปุ่มวิ่งอ่ะ มีแต่ปุ่มกระโดด นี่คือวิ่งแล้วเหรอ หรือว่าเดิน นี่มันเดินอย่างเดียวอ่ะ มันน่าจะมีแบบปุ่มวิ่งนะครับ อ่า ประตูลับเนี่ยไม่บอกเลยเนี่ย เออ โอเค เราต้องไปที่ Photo Pass นะครับ ไม่ใช่ Photo Pass ไปที่เฟดดี้ประตูเนี้ย อ่า เรามีแล้ว เรามีบัตรแล้ว เปิด เปิดประตูให้เขา เรียบร้อย เปิดแล้วนะครับ ได้ achievement ด้วย ยังไงต่อ เฟดดี้ เราต้องทำไง เราต้องทำไง เฟดดี้ เราออกไปได้เลยไหม มีใครอยู่ข้างนอกบ้าง ไม่มี ต้องทำอะไรบ้าง เอาเฟดดี้จากห้อง ยังภารกิจยังเป็นอย่างนี้อยู่ คือยังไง นี่ห้องปะ นี่คือเข้าได้ไหมก่อน เข้าได้ใช่ไหม เปิด ไม่ให้เปิดละ E E ออก E E มันในคอมไม่ใช่เหรอวะ งงนะ ฮะ ให้เราเข้าไปข้างในหุ่นเหรอ อ่ะ อ่ะ มาอยู่ในหุ่นแล้ว ตอนนี้คือผมขับไอตัวเฟดดี้ แกมล็อกเฟดดี้อยู่นะครับ แล้วไงต่อ อ่า วิ่งไปไหนอ่ะ เราต้องเดินไปตรงนี้หรือเปล่า ไม่มัน ใช่จริงด้วย ไปได้แล้วครับ เราไปได้แล้วนะ แล้วก็ลงไปโคตรเหมือนเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห ลงมาครับ ลงมาครับ โอ้ใครวะเนี่ย สวัสดีครับ มันออกมาไม่ได้นะ เหมือนเป็นหุ่นทำความสะอาด มีแบตเตอรี่เหลือสองขีด ข้างล่างนี้ต้องต้องมีอะไรแน่ๆ มันให้เราลงมาแบบลงมาจริงๆนะ เอ้า ไม่ให้ลงอ่ะ ทำไมลงไปไม่ได้ มันไม่ให้ลงไปแล้วนะครับ มันติดอ่ะทุกคน เอามันต้องกระโดดเหรอ มันต้องกระโดดเหตุผลอะไรต้องกระโดด ไม่รู้เหมือนกันอะ ได้ละ อ่า เรามาถึงแล้วนะครับ ที่ไหนก็ไม่รู้ มันปิดไหม มันไม่ปิดด้วย เอาชิบหายภาพดับไปแล้ว ยังไงต่อ มันมืดมากเลยทุกคน ต้องรอก่อนใช่ไหม อ่า อัดคลิปมา สิบสี่ นาทีนะครับ ดับ ดับแบบดับไปเลยทุกคน ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ครับ คือจบเดโมเท่านี้เหรอ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เอาละครับ ผมคิดว่า มันน่าจะจบเดโมเท่านี้นะ เพราะว่า ภาพเกมมันมืด มืดแบบมืดจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลย หรือว่าบั๊กอะไรสักอย่างก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมมาลอง test เล่นเกม Five Nights Security Breach ใน Roblox เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ก็บอกผมได้นะ ครับผมก็ ถ้ามีอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน ก็อัดคลิปมาสามนี่คลิปที่สามของวันนี้แล้วมั้งเนี่ย คือโอ้โห แต่ว่าแต่คลิปก็สั้นนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้ทำนาน โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย